สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันนะคะ เปิดเทอม2ค่ะ ที่โรงเรียนอนุบาล Seechomphoo Montessori ค่ะ เด็กๆมาดูกันนะคะว่าเวลาเราเข้าโรงเรียนเนี่ยในช่วงโควิด -19 เราจะต้องทำอะไรบ้าง ค่ะ เด็กๆมาดูกันเลยค่ะ เด็กๆเดินตามมานะคะ เห็นไหมคะเด็กๆคะเราจะมีเขียนไว้ว่า กรุณาสวมหน้ากากอนามัย เห็นไหมคะ เด็กๆต้องสวมหน้ากากอนามัยนะคะ ไม่ว่าคุณพ่อ คุณแม่หรือว่าลูกนะคะ เราก็เปิดประตูเข้าไปเลยค่ะ เข้ามาเด็กๆเห็นไหมคะ มันจะมีอะไรคะเด็กๆมีถาดนะคะ ถาดอันนี้ เราจะทำไมคะ เราจะใส่น้ำยาไว้ เด็กต้องมาย่ำในถาดนี้นะคะ เพื่อที่จะล้างรองเท้าของเรานะคะ พอเสร็จแล้ว เด็กๆก็ดูนะคะ ถ้าคุณแม่เข้ามาหรือคุณพ่อเข้ามา เราจะมีจุด ลงทะเบียนนะคะ เป็นอะไรคะ ไทยชนะค่ะ โรงเรียนอนุบาล Seechomphoo Montessori คุณแม่ก็จะมาทำไมคะ มาเช็คอินนะคะ อันนี้เราเรียกว่าตอนเช้ามาเราก็เช็คอินนะคะ พอเช็คอินเสร็จแล้วเราก็เดินเข้ามา ในโรงเรียนของเรานะคะ เด็กๆดูสิคะ เราจะมีอะไรคะ มีวัดอุณหภูมิค่ะ เด็กๆก็วัดจันสุภา 36.8 เสร็จแล้วเราก็ทำไมคะ กดน้ำยานะคะ ล้างมือนะคะ เด็กๆคะ พอเสร็จแล้วเราก็เข้าโรงเรียนได้นะคะ ถ้า เด็กๆไม่แน่ใจเราก็จะมีอะไรคะ มีจุดวัดอุณหภูมิอีกที่หนึ่งเห็นไหมคะ ให้คุณแม่วัด เพราะมันทำไมคะ มันสูง เด็กวัดไม่ถึง เห็นไหมคะ ให้คุณแม่หรือคุณพ่อวัด อ้าว พอเสร็จแล้ว เรามาเจออะไรคะเด็กๆ ค่ะ พัดลมอันนี้เป็นโอโซนนะคะ มันจะช่วยทำให้บรรยากาศนะคะ ของโรงเรียนเนี่ยสดชื่น ฆ่าเชื้อโรคได้นะคะ อ้าว เด็กดูสิคะ เห็นไหมคะ ทางที่จะเข้าโรงเรียนของเรามีอะไรคะ มีเส้นสีแดงค่ะ เป็นแถบนะคะ เป็นเส้นๆตามแนวยาวไปเลย ถ้าเด็กๆเดินกันหลายคนต้องทำไมคะ ถ้ารอค่ะนะคะ คนที่สองก็จะมารอตรงนี้นะคะ เด็กก็จะเดินตามช่วงมานะคะ เรา ถ้าน้องนะคะ น้องเตรียมอนุบาลมาถึงน้องก็ทำไมคะ มาวัดอุณหภูมิแล้วก็ล้างมือได้นะ
The temperature is normal.
คะเด็กๆพอเสร็จแล้วเรามาเก็บกระเป๋านะคะ เราจะมาเก็บกระเป๋าตรงนี้นะคะ พอเสร็จแล้วเด็กดูสิคะ เราก็จะมีเส้นอีก เห็นไหมคะ พอเส้นของเรานี้ก็จะไล่ไปเลย เราจะขึ้นบันได เด็กดูสิคะ บันไดของเรามีอะไรคะ มีลูกศรชี้อยู่ ลูกศรก็จะเป็นช่วงเด็กจะไม่แย่งเดินกันนะคะ เราเดินมาคนที่หนึ่งจะหยุดอยู่นะคะ เราก็ต่อไปเลย เดินขึ้นมานะคะ เราก็จะเลี้ยวเห็นไหมคะ เลี้ยวตามทางของเรามาเลย บันไดเราก็จะเป็นลูกศรต่อไปเรื่อยๆ เวลาขึ้นบันไดเราจะขึ้นทางขวานะคะเด็กๆเราขึ้นมาเลย เด็กดูสิคะ ห้องนี้คือห้องเรียนของเรา เราก็จะมีอะไรคะอยู่ข้างหน้า มีเครื่องวัดอุณหภูมิและก็
The temperature is normal.
ล้างมือด้วยนะคะ เราก็มาล้างมือเสร็จแล้วเราก็เข้าห้องเรียนของเรา ห้องเรียนของเราเด็กดูสิคะ เราจะมีอะไรคะ มีกากบาทไว้ มาร์กเอาไว้ ตรงที่มีกากบาทเนี้ย เด็กๆจะนั่งได้ไหมคะ ไม่ได้ เห็นไหมคะ ทางนู้นเราก็มีกากบาท เห็นไหมคะ มีกากบาทเป็นจุดๆไป เด็กก็ทำไมคะ ไม่นั่งตรงที่กากบาทนะคะ เราจะนั่งตรงที่ทำไมคะ ไม่มีจุดกากบาทเพื่อเป็นการเว้นระยะทางนะคะ ดูนะคะ ห้องเรียนของเรา สวยไหมคะเด็กๆ เรามาห้องเรียนใหม่ของเราแล้วนะคะ ปีนี้เราจะมาเรียนห้องนี้ เด็กดูสิคะ ครูเก๋ทำไว้แล้วอะไรคะ มุมแปรงฟัน เราก็จะมีอะไรคะ มีถ้วย เห็นไหมคะ ถ้วยน้ำ แล้วเราก็มีอะไรคะ แปรงสีฟันนะคะ เด็กๆก็สามารถเอายาสีฟันของตัวเองที่ชอบมาได้นะคะ ยาสีฟันมาด้วย พอเด็กๆเอาถ้วยมาแล้วเด็กก็มาใส่ในช่องของตัวเองนะคะ เวลาแปรงฟัน แล้วเด็กๆอย่าลืมเอาอะไรมาคะ กระติกน้ำตัวเองด้วย ใส่น้ำมาให้เต็มเลยนะคะ พอน้ำหมดแล้วคุณครูก็จะทำไมคะ จะเติมน้ำให้กับเด็กๆนะคะ เด็กๆ แล้วพอวันต่อไปคุณครูก็จะมาแนะนำสถานที่ต่างๆของในโรงเรียนอีกนะคะ แล้วเจอกันนะคะ ขอบคุณครูเก๋ด้วยที่ช่วยถ่ายให้นะคะ บ๊ายบายค่ะ